สวัสดีค่ะเชอรี่นะคะ perfumer ประจำแบรนด์ Ceresa และก็เป็นนักปรุงน้ำหอมระดับ master ให้กับ Offer Group นะคะ ถามว่าวันนี้ถ้าคุณเดินทางมาผลิตกับ Ceresa คุณจะมีขวดมากมาย แล้วก็มี perfumer เชอรี่และคุณเมลานีที่เป็นนักปรุงน้ำหอม ประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปีของฝรั่งเศสนั้น คอยแนะนำร่วมด้วยดีขนาดนี้แล้วคุณผลิตที่นี่ คุณจะไม่ได้สินค้าที่ดีได้ยังไง ลงทุนกับเราวันนี้เพียง เก้าพันเก้าร้อย บาท คุณได้เรื่องของการออกแบบโลโก้ฟรี packaging ฟรี อย.ดำเนินการฟรี สรรพสามิตดำเนินการฟรี ค่าธรรมเนียมเสียตามจริง เราพัฒนาสูตรให้ฟรี คุณแค่บอกความต้องการว่าคุณอยากได้กี่ มิลลิลิตร คุณอยากได้รูปแบบแบบไหน ที่เหลือปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ Ceresa ดูแลให้คุณตั้งแต่ต้นจนคุณพร้อมขายได้ คุณถือเงินมาเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาท คุณก็เป็นเจ้าของแบรนด์น้ำหอมได้อย่างง่ายๆนะ เก้าพันเก้าร้อย บาทเลือกได้ หนึ่งถึงสอง กลิ่น วันนี้ขวดของเราก็มีให้คุณมากมาย แล้วคุณจะเลือก Ceresa มาเป็น guideline ไหม Ceresa ยังสำเร็จเพราะมี perfumer ถ้าสินค้าดีมีคุณภาพ แหล่งผลิตมีได้มาตรฐาน ผู้รังสรรค์กลิ่นมีรสนิยมในการเข้าอกเข้าใจลูกค้าทุกคน เชอรี่และเมลานี่เรานั้นปรุงแต่งกลิ่นเป็นไปตามความต้องการของลูกค้า แล้วเราเองก็เป็นผู้ที่สกัดกลิ่นเองได้นำเข้ากลิ่นของเราเองได้ รวมถึงเรายังมีกลิ่นที่จากทางทีม partner ของเรา คู่ค้าของเราอีกมากมายรองรับให้คุณด้วย มาผลิตกับเราวันนี้ คุณต้องขายได้ขายรวย ขายดีเท่านั้น